สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับสตาร์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะเอาเทคนิคดีๆนะคะ เกี่ยวกับใครที่ทำผมสีแดงมานะคะ แล้วก็อยากรู้ step by step เกี่ยวกับการกลับไปทำเป็นผมหม่นนะคะ ใช้สีอะไรแล้วก็วิธีการทำยังไงนะคะ โดยเฉพาะน้องๆที่ทดลองสีเองที่บ้าน แล้วก็ไม่อยากไปร้านทำผมแบบนี้นะคะพี่สตาร์เอาสูตรมาบอกนะคะ เกี่ยวกับการทำสีผมนะคะ วันนี้เราจะใช้สีของเวลล่าแต่ถ้าเกิดใครไม่มีนะคะ ก็สามารถที่จะ convert ไปใช้ยี่ห้ออื่นได้นะคะ อันนี้สีที่มีอยู่ในสต็อกนะคะ ก็เลยเอามาบอกกับคุณผู้ชมนะสำหรับใครที่เพิ่งทำผมสีแดงมาแล้วรู้สึกว่าขั้นแรกเลยให้สระกับแชมพูล้างสารไปสัก 2-3 รอบสีมันจะ fade ออกนะคะ แล้วหลังจากนั้นเรามาฟอกออกนะคะ ด้วยไฮโดรเจน 6% ก็พอนะคะ ล้างออกเพราะว่าถ้าเราทำสีแดงมาเกล็ดผมมันก็เปิดอยู่แล้วนะคะ ก็เพราะฉะนั้นเราจะใช้ผงฟอกนะคะกับ 6% นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะสตาร์เอายี่ห้อนี้มาให้ดูเนาะแล้วก็อันเนี้ยก็จะเป็นตัวผงฟอกตัวนี้เป็น 6% นะคะถ้าใช้ 9% ก็ได้ถ้ามีถ้าไม่มีก็ใช้ตัวนี้นะคะ หรือใครจะใช้พวกบลอนมีหรือว่ายี่ห้อไหนก็มีที่มีก็ได้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะพอมันได้ออกมาเป็นสีทองทองแล้วเราจะใช้สีหักล้างสตาร์มีทั้งสี permanent สีถาวร สีกึ่งถาวรนะคะ แล้วก็สีที่เป็นตัวเบสเป็นสีม่วงนะคะ วันนี้มาแนะนำนะคะ เอา3สีนี้ใครที่พร้อมแล้วจดนะคะ <laughs> จดเลยสำหรับใครที่มีผมแดงหรือว่าเคยทำผมแดงมาแล้วอยากกลับไปผมหม่นนะคะ ด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ เอาเป็นว่าสตาร์แนะนำนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำสีของที่เป็นสีหักล้างนะคะ หลังจากที่เราฟอกไปแล้ว1ครั้งเนาะเราจะหักล้างด้วยสีนี้นะคะ 916 แบบนี้เนาะถ้าเกิดสมมติว่าใครถ้าฟอกได้สีสว่างมากๆพอแล้วนี่เป็นสีกึ่งถาวรนะคะ ผสมกับตัวนี้นะคะ 1.9% นะคะของ Color Touch ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ใช้ยี่ห้ออื่นได้เลยนะคะ ไม่ว่ายี่ห้อไหนแต่ว่า วิธีการนะคะก็ลอง ส่งข้อความเข้ามาถามว่าบางทีสตาร์ไม่รู้ว่าคุณอยู่ประเทศไหน แล้วก็ใช้ยี่ห้ออะไรบางทีส่วนผสมถ้านั่นก็อ่านนะคะ ด้านหลังมันจะบอกไว้ส่วนผสมนะคะ ในกล่องสีทั่วไปที่ไม่ได้ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะเขาจะบอกในกล่องตรงข้างๆกล่องว่าใช้สีกี่ส่วน ใช้ไฮโดรเจนกี่ส่วนอย่างตัวเนี้ยใช้สี1ส่วน ใช้ไฮโดรเจน2ส่วนนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใช้ไฮโดรเจนแค่ 1.9% ก็พอ ถ้าเกิดสมมติว่าใครใช้ของ L'Oreal Dialight ก็ใช้ไฮโดรเจน 1.8% นะคะ เพราะว่าไฮโดรเจนของ Dialight เขาจะมีแบบ 1.8 1.9 ประมาณนี้ไม่เกิน 2% แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครไม่มีก็ให้ใช้ตัวเนี้ยที่เป็น 4% แล้วก็มาผสมน้ำ dilute เอานะคะ แต่ผลลัพธ์อาจจะได้ไม่ดีเท่าไฮโดรเจนที่เขาให้มาด้วยกันนั่นเองนะคะ ถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้แต่ผลลัพธ์อาจจะออกมาแตกต่างน้อยทำไมสตาร์ชอบ Color Touch เพราะว่าเขาไม่มีแอมโมเนียนะคะหรือว่าแอมโมเนียฟรีนั่นเองนะคะแล้วก็เวลาเราผสมตัวนี้60 กรัมผสมตัวนี้120เราได้สีเยอะมากๆนะคะแล้วสตาร์ชอบตรงที่สตาร์เป็นคนผมหนาแล้วผมยาวเราใช้หลอดเดียวคือเอาอยู่สูตรนี้นะคะ แล้วถ้าไม่มียี่ห้อนี้หรือว่าไม่มีสีขาวไม่มีสีกึ่งถาวรจะใช้สีถาวรได้ไหมนะคะสีถาวรใช้ได้นะคะสีที่แนะนำนะคะก็จะเป็นสี 7/18 นะคะเราก็ ทำทับนะคะกับไฮโดรเจนนะคะ 1.9% ก็ได้หรือว่า 6% ก็ได้นะคะสำหรับใครที่บอกว่า มันเป็นสีแดงเราอยากให้มันเป็นสีเทาหรือว่าสีหม่นนะคะมันไม่ได้เทาซะทีเดียวมันเป็นออกน้ำตาลหม่นนะคะใช้ตัวนี้นะคะแล้วก็เบอร์ 7/18 นะคะเดี๋ยวสตาร์จะมาอ่านชื่อสีให้ฟังนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ 7/81 นะคะตัวนี้เป็นออกแบบม่วงถ้าใครติดส้มมากๆใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ 7/81 ตัวนี้เนาะ ก็ผสมเหมือนกันนะคะนี่คือผสมตัวพาสเทลนะคะของนี้ก็ 1/2 1.2 นะคะ อันนี้1ส่วนอันนี้2ส่วน60 กรัม120 กรัมแบบนี้นะคะสำหรับพาสเทลนะ คือมันง่ายตรงที่เราใช้หลอดเดียวแต่ตัวนี้มันต่างจากหลอดสีแดงเมื่อกี้ที่ให้ดูคือตัวนี้เป็นสีถาวรนะคะตัวนี้ก็เป็นสีถาวรซึ่งมันจะอยู่ได้ค่อนข้างนานกว่าแล้วก็ที่สำคัญมันแบบว่าเม็ดสีมันเข้าไปฝังลึกกว่านั่นเองนะคะแต่ตัวนี้มันทำให้ผมเงากว่าละมุนกว่าแล้วก็มันจะ อยู่ได้ไม่นานเท่าแต่มันก็ ผมไม่เสียนั่นเองนะคะสตาร์ชอบใช้ตัวนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะตัว 7/81 เนี่ยออกมาหม่นกว่าสีทั้งหมดทั้ง3หลอดนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาอ่านชื่อสีให้ฟังกันเนาะสีที่มีนะคะก็3ตัวนี้เลย นี่เลยจดไปแคปหน้าจอไปแล้วก็ไปซื้อใช้นะคะไปซื้อมาแบบใครที่มีผมขาวหรือว่าใครที่ฟอกแล้วได้ผมแบบออกทองทองอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะแคปหน้าจอนะคะเราก็ไปซื้อมาตุนไว้เก็บไว้นะคะเผื่อที่จะได้ทำสีเองที่บ้านนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสีที่จะใช้บ่อยๆเลยนะคะมีแบบใช้เยอะมากนะคะทั้งของตัวเองแล้วก็ของลูกค้าของนางแบบนะคะ เรามาดูชื่อสีของเขานะคะ อันนี้ ชื่อว่า Very Light Ash Violet Blonde นะคะก็คือจำชื่อนี้ไปแล้วก็ไปซื้อยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะบางทีตัว number ตัวเลขมันไม่เหมือนกันเนาะก็ลองไปดูนะคะและเดี๋ยวสไตล์จะเขียนชื่อไว้ให้ด้านล่างด้วยเนาะตัวนี้เป็น Blonde Cendre นะคะเป็น Medium Blonde Ash Pearl นะคะตัวนี้เป็น ตัวที่ เป็น กลางๆเป็นบลอนด์กลางๆไม่ได้สว่างมากเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะเป็น medium pearl ash blonde ทีนี้เป็น blonde ash pearl มันจะสลับที่กันอยู่เพราะว่าเลขมันต่างกันนั่นเองนะคะระดับเดียวกันแหละแต่ว่าเลข8มาก่อน1อันนี้1มาก่อน8นะคะโทนทั้ง2โทนเนี่ยมี1มี8เนี่ยมันจะหักล้างได้นะคะแต่ยี่ห้ออื่นอย่างเช่นเบอร์ลิน่าหรือว่าอย่างเช่นฟาเกอร์หรืออย่างเช่นยี่ห้อนิกาโอมันอาจจะไม่มีแบบเลขแบบนี้เพราะฉะนั้น หลักสำคัญเลยในการจำเวลาที่สตาร์พูดหรืออธิบายนะคะสตาร์รู้ว่าบางครั้งสตาร์พูดเร็วไปนะคะ หลักสำคัญเลยนะคะก็คือให้จำชื่อสีนะคะชื่อสีที่เรียกว่า medium pearl ash blonde แบบนี้นะคะหรือว่า medium blonde ash pearl แบบนี้นะก็ใช้ได้หมดนะคะมันมีอยู่ในกลุ่มสีนี้มันจะไปหักล้างสีออกส้มๆอย่างนี้นะคะสีแดงที่เราเคยทำมาก่อนอันนี้นะที่สตาร์พูดถึงว่า มีผมสีแดงแล้วทำยังไงให้เป็นสีหม่น step ก็คือฟอกก่อน step แรก step ที่2ก็คือใช้สีหักล้างสี3สีที่พูดถึงนี้เลือกสีใดสีหนึ่งเท่านั้นนะคะไม่ต้องเอา3สีมาผสมนะคะใช้แค่1สีเลือกมาเลย1สีคุณจะเอาสีไหนก็ได้สีจะเป็นสีกึ่งถาวรหรือว่าสีถาวรก็ได้หรือว่าสีถาวรยี่ห้ออื่นหรือว่าสีกึ่งถาวรยี่ห้ออื่นแบบนี้นะคะอย่างยกตัวอย่างของ L'Oreal ถ้าเป็นสีถาวรตัวนี้ก็จะมีตัว เดียวน่าจะเป็น Dear Richard แล้วก็ Material นะคะส่วนตัว อันเนี้ย เป็นสีกึ่งถาวรของ L'Oreal ถ้าเปรียบเทียบ comparison กันก็จะเป็น Dear Light นะคะโอเคคลิปนี้นะคะก็หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะวันนี้สตาร์ก็ต้องขอตัวลาไป <laughs> พูดเยอะมากๆเลยนะคะก็หวังว่าใครที่ทำสีแดงมาแล้วอยากได้สีหม่นนะคะเอาสูตรนี้ไปทำหวังว่าจะได้ผลนะคะได้หรือไม่ได้ยังไงนะคะก็ส่งข้อความมาบอกสตาร์ด้วยนะคะอยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่าคุณสามารถทำผมได้ด้วยตัวเองที่บ้านหรือเปล่านะคะอันนี้เป็นคำท้าจากสตาร์นะคะใครทำได้แล้วอย่าลืมมาส่งผลงานให้ดูกันนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปแล้วขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้สตาร์นะคะเป็นกำลังใจให้เสมอแบบนี้เลยขอบคุณมากๆนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ